ก็ได้ กูจะไม่คบแล้วเพื่อนแบบนี้ สนุกแต่ตัวเองไม่รู้จักแคร์ความรู้สึกของคนอื่น เชิญพวกมึงสนุกกันตามสบายเลย กูเลิกคบแล้ว เพื่อนๆเคยได้ยินไหม เรายอมโง่เพื่อรักษาบางสิ่งไว้เสมอ แต่วันนี้เราไม่ไหวแล้วเว้ย ตบแม่งเลยไหม เพื่อนเหี้ยแบบนี้จะแคร์ทำไมวะ
สูงานสูแล้วหรือบ่
บ่แล้ว
ท่านได้เฮ็ดอยู่
งานเขาหลายหลาย
แม่นอยู่จักสั่งอีหยัง
เออหลายเบื่อ
หลายกันหลายเว้ยเฮ็ดก็บ่ทัน
เอ้าโอเอ๋น้องยังได้ไปโรงเรียนอยู่บ่
ก็อยากให้อยู่อยู่ดอก แต่ว่าย้านน้องเรียนบ่ทันหมู่
คือบ่ไปโรงเรียนกับน้องเลยล่ะ เห็นโตน้อยส่ำกันนะ
โอ้ยติ๊กโตกะว่าโอเอโพด เห็นว่ามันก็โตใหญ่กว่าเด็กน้อยอนุบาลอยู่
ที่ว่าใหญ่กว่าเด็กน้อยอนุบาลนี่หมายถึงหยัง
บ่แม่นโตเด้สมอง
สมอง นี่เด้อสูไทยไว้เด้อเบิ่งเด้อเด้อ ยิ้มเด้อ
เมื่อยแหละบ้านไปหานายอยู่หันไปกลัวไปปะ ฟ้าวอย่างสิ ว้าวกูนั่ง
เออสันเฮาไปส่งน้องกันเด้อ
เออโอเคโอเค
เออ ป่ามาเด้อ
เออ EOA มันคือตัวหน่อยเนาะ
มันตอนหน่อยเออกูอยากหัวมันคือตอนหน่อย
เออแต่ก่อนผมก็ยิกยิก
เออ บูลลี่หมู
มันหนามาถึงป่านนี้เลย
โอกเอ
ก็เหลือถอแมง
ยางเหี่ยวก็ต้องหน่อยก็มันจะโต้ซ้ำกันแม่งนี้
เออ
บ่ไหวบ่ไหวแบบนี้บ่ไหว
นี่ถ้ากูบ่แม่นหมูมันกูคือสิบ่ฮู้เด้ว่ามันอยู่ม.4ล่ะ
เออยังวะ
สวัสดีค่ะ เราโอเอ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าโจ๊กประจำกลุ่มเพื่อนปะ เออ ก็ประมาณ ถ้าคนนั้นไม่มาหรือไม่อยู่ความเฮฮาในกลุ่มก็จะหายไปเลย ใช่ค่ะ โจ๊กประจำกลุ่มคือ คนที่สร้างรอยยิ้มให้เพื่อน ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร ก็จะทำให้เพื่อนยิ้มได้ตลอด นั่นแหละค่ะโอเอ เหมือนจะดีใช่ไหมคะ แต่ไม่เลย ในขณะที่เพื่อนยิ้มหัวเราะ แต่เสียงนั้นมันเกิดจากพวกมันพากันบูลลี่เรา
โยยไปนะแต่ว่า
จนไม่สนใจความรู้สึกของเราว่าเราจะคิดยังไง เพื่อน เพื่อน มันเจ็บ มันเจ็บกว่าเพื่อนนินทา คือเพื่อนซื้อขนมมาไม่แบ่งกู เอาสูเบิร์ดละบอ
เอ้า ก็เบิดแล้วเนาะไผบอกให้มาสา
เออผู้ใดไปทอดด่านเนาะเอาไปจีบมาเนี่ย
เออ
ฮะ บ่ได้กินน้ำนี่นะให้ไปถิ่ม พวกสูกินคือบ่แบ่งกูแหน่
หึสิกินนำอยู่บ่โอเอ จิ๊บมื้อใดเกี่ยวหญ้าให้หมู่อยู่บ่
โอ้ยติ๊กมึงก็เว้าไป คนในนั้นว่ามันควย
นั่นไง มาแล้วหนึ่งดอก พวกมึงสนุกกันมากใช่ไหม แต่มาสนุกกับความทุกข์คนอื่น มันใช่เหรอวะ
เออโอเอฉันฝากเช็คชื่อออนไลน์หน่อยเด้อภาษาอังกฤษอะวิชาของครูสมานอะ
มึงคือ
ซอยนิดซอยหน่อยบ่ได้บ่แค่นี้บ่ลำบากดอกซอยฉันแหน่
แค่นี้มันไม่ลำบากหรอกบักกะเทยควาย ไม่ลำบากแล้วมึงไม่ทำเองล่ะ ชาติก่อนกูเป็นลูกศิษย์เจ้าแม่กวนอิมหรือเปล่าวะ มึงถึงกวนตีนกูบ่อยเหลือเกิน แถมไม่รู้จักปฏิเสธอีก แม่พาจริงๆเลยกูนี่
เพื่อนโอเอ๋
มีอะไรเหรอจีเพื่อนเลิฟ นั่นไง อีนี่ มาเสียงอ่อยๆอีกแล้ว กูละไม่อยากฟังมันเลย เอามันไปโผล่ให้หน่อยเถอะ
คือว่ามีเงินให้ยืมไหมสัก200-300อะ
คำว่าเพื่อนไม่มีที่สิ้นสุด แค่มาสะดุดตรงคำว่ายืมตังค์หน่อย มาเป็นเพลง My Mate Nate เลยนะมึง
ต้องห่วงคนกันเองต้องเชื่อใจ รับรองว่าไม่มี
พอพอเลยมึง เดี๋ยวช่องก็โดนลิขสิทธิ์หรอก
โอ้ยดีมากเลยยิงวันน้อย
อ้าวอีนี่ตะกี้ยังเรียกกูเพื่อนรักอยู่เลย ช้างเข้าปากอ้อยแล้วไงมึง
อ้อยเข้าปากช้างอย่ะ
มึงเข้ามาในความคิดกูได้ไงอีจิ๊บ
กูมาช่วยแก้ไง
สูลงรูปนี้ดีบ่
เออรูปนี้แหละรูปนี้แหละ
เออลงไปเลยเพื่อนเด็กหน่อยนี้
เออ อุ๊ย ลงเลยเนาะ
เออต้องบอกแคปชั่นบ่
เออ บอกอะไรอะ เด็ก
เด็กน้อย
กับบอก
เออเด็กกระโปรง
เด็กน้อย
เออ การแทง
มึงสู รับบ่ได้เลย
นาย
เพื่อนๆเคยได้ยินไหม เรายอมโง่เพื่อรักษาบางสิ่งไว้เสมอ แต่วันนี้เราไม่ไหวแล้วเว้ย ตบแม่งเลยไหม เพื่อนเหี้ยแบบนี้จะแคร์ทำไมวะ
หยุดนะตบใครให้แค่ เฮ้ยตบมัน ตบมันเลย
เฮ้ย กูไม่เอาแล้ ว ไม่เอาแล้ววิธีนี้
โอเอ โอเอมันเป็นหยัง
เออมึงเป็นอีหยังถามหยังก็บ่ตอบ
เออ เป็นหยังก็บอกมาติล่ะ
ก็ได้ กูจะไม่คบแล้วเพื่อนแบบนี้ สนุกแต่ตัวเองไม่รู้จักแคร์ความรู้สึกของคนอื่น เชิญพวกมึงสนุกกันตามสบายเลย กูเลิกคบแล้ว
โอ้ย โอ้ยอย่าไป
มันแรงไปเปล่าวะ กูแช่งให้คนที่หายออกไปจากชีวิต ก็กลัวเพื่อนสนิทจะหายไปด้วย เฮ้ย หรือกูต้องพูดตรงๆไปเลย พวกสูกูบ่มักเลยว่าที่พวกสูเฮ็ดแบบนี้ สูมาว่ากูโตน้อย โตดำ ผมหยิก สูพากันมานั่งหัวอยู่แบบนี้ กูบ่ม่วนนำเดะ
แต่พวกเราก็เว้ากันแบบนี้ตั้งแต่เด็กน้อยแล้วเดะ
ยังวะก็เว้าหยอกซื่อๆบ่ล่ะ
แล้วบักสูม่วนบ่ที่มานั่งบูลลีคนอื่น บูลลีพฤติกรรมของคนอื่น ทั้งๆที่เจ้าของก็บ่ได้ดีหยังเลย เซาม่วนกับความทุกข์ของคนอื่นได้แล้ว ที่กูยิ้มตลอดนะบ่แม่นกูบ่มีความรู้สึกเดะ สูเคยแคร์ความรู้สึกกูบ่วะ ที่กูอยู่นี่ก็เพราะคำว่าหมู่เดะ
ขอโทษเด้อมึง ที่ผ่านมากูมองข้ามจุดๆนี้ไปแล้ว จนลืมเบิ่งมิตรภาพที่ดี
ขอโทษเด้อหมู่คือคนที่รู้ข้อเสียของเราแต่ก็ยังเลือกที่สิอยู่ข้างเรา
ถึงชีวิตจะบัดซบ ขอแค่มีเพื่อนคบก็พอแล้ว ไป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 
เอ้า ไสล่ะคะคำคมหนู เอ้า คือบ่มีคือเขาวะ
อ้ายนอนตื่นเช้าอากาศสดใส นอนนาเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พออยู่พอกินเป็นผู้บ่าวบ้านนาบ่มีใบปริญญา มีแต่รถไถ ใส่เกิบดาวเทียม บ่มีดอก
เอาไหมมึงการหนามึงหนามึงกันเร็วๆนี่แหละ
ตบทีม
กระโดดทีมนี่แหละ
อย่าเข้าหันหลาย
อ่ะ
ตบไปอยู่
หน้าทงใหญ่ ให้น้องมาเฮ็ด
แม่งไม่อยากมาจะเถื่ออย่างลีลาเนาะ
เอา
sorry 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 เมื่อกี้ว่ารู้สึกจ้า มาตบมันตบตบ
เป็นผู้บ่าวบ้านๆแต่งโตบ่ดีบ่ได้มีทุกสิ่งคือจังกับไผ เป็นผู้บ่าวบ้านๆที่ฮักน้องเบิดใจ
โอ้ย โอ้ยอย่าไป
โอ้ยพี่ชาย
คันน้องบ่มีไผ
โอ้ย
เป็นผู้บ่าวบ้านๆแต่งโตบ่ดีบ่ได้มีทุกสิ่งคือจังกับไผ เป็นผู้บ่าวบ้านๆที่ฮักน้องเบิดใจคันน้องบ่มีไผ